KCE ครับ part สอง ราคาเท่าไหร่ละ หกสิบสาม บาท ราคาเส้น สองร้อยวันเท่าไหร่ สี่สิบหก ห่างกันเป็นหลัก สิบ บาทเลยนะ เราพิจารณาดีๆนะครับ ถ้าหุ้นห่างกันแบบนี้เนี่ยมัน มันเทรนไหนกันแน่ อ่า เปิดดูภาพใหญ่ครับ อืม เห็นอะไรไหม นี่ ถูกไหม จุดที่พี่หมียืนอยู่ด้านบนเสียวจุงเบยเนี่ย มันคือแนวต้านสำคัญเดิม แนวต้านสำคัญเดิมนะ เท่าไหร่ ราคา หกสิบห้า บาท อืม หกสิบห้า บาท แล้ว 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 แล้วหุ้นทำสูงกว่าแนวต้านสำคัญเดิม หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า อุ้ย สูงมาเยอะเหลือเกิน สูงมา เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ คำถามคือมันมุมมองมันเป็นขึ้นไหม ใช่ครับ มุมมองเป็นขึ้นแน่นอน แต่จะบอกว่าแนวต้านสำคัญที่เราพูดกันทุกๆคลิปคือ มันคือจุดขาย มันไม่ใช่จุดสะสมที่ดี ถูกไหม มันคือจุดขายนะ คุณดูฝั่งนี้นะ อ่ะ ดูฝั่งนี้นะ จำภาพนี้ได้ไหม อ่า ฝั่งขึ้นอยู่ซ้ายนะ ฝั่งลงอยู่ขวา ถูกไหม จบนะ จำภาพนี้นะครับ เขาปรับฐานขนาดนี้นะ สิบเอ็ด บาทนะ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ ตังค์ อืม คุณจะไปเข้า สิบหก หกสิบห้า บาท จริงเหรอ คุณจะไปเข้า สิบหก บาท คุณจะไปเข้า หกสิบห้า บาท จริงเหรอ เขาปรับฐานเท่าไหร่ครับ ปรับฐาน สิบเอ็ด บาทเก้าสิบ ตังค์ คุณจะไปเข้า หกสิบห้า บาท จริงเหรอ อืม ผมจะปรับไป day นะครับ ไปดูภาพใน day กันต่อ นะ หกสิบห้า นะ มา ตอนนี้หุ้นไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ครับ กรอบ ห้าสิบสองจุดสองห้า ถึง หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า อืม มันยังไม่ลงหรอก อืม มันยังไม่ลงหรอก เพราะยังไม่หลุดกรอบ ห้าสิบสองจุดสองห้า แต่ถ้าทุนคุณ หกสิบ ล่ะ คุณจะมารอหลุด ห้าสิบสองจุดสองห้า ไหม ถูกไหม มันก็ไม่ดีป่ะ เออ นะครับ เราต้องคิดนะ เราต้องคิด แนวรับแรก หกสิบสองจุดห้า แนวรับถัดมา หกสิบจุดเจ็ดห้า แนวรับถัดมา แนวรับถัดมา ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แนวรับถัดมา ห้าสิบห้าจุดสองห้า อ่ะ แบ่งแบบนี้ก่อน นะ ผมไม่รู้ไงว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่ถูกไหม แต่ตอนนี้ราคามันมาถึง แนวต้านสำคัญแล้วมันคือจุดขาย แต่ถามว่าเขาจะไปต่อไหมก็ไปต่อได้ครับ ไปต่อได้นะ สรุปแผน KCE ก่อน แนวรับแรก หกสิบสองจุดห้า แนวรับถัดมา หกสิบจุดเจ็ดห้า ครับ แนวรับถัดมา ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แนวรับถัดมา ห้าสิบห้าจุดสองห้า แนวรับหลังพิงฝาอยู่ ห้าสิบสองจุดสองห้า ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าหลุด ห้าสิบสอง เนี่ย โอ้โห สี่สิบหก ก็ไม่เหลือ นะ ประมาณนี้ก่อน แนวต้านครับ ตอนนี้ KCE ถ้าเกิดคุณจะทำ จะทำให้มันทำให้ขึ้นนะ คุณต้องเหนือ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า ให้ได้ และวิ่งกลับไปครับนี่ แนวรับแนวต้านถัดไปนะราคาขวามือในกระดานนะ เจ็ดสิบ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดสอง คุณต้องขึ้นไปเหนือเนี่ย คุณถึงจะมองขึ้นต่อนะ คุณถึงจะมองขึ้นต่อนะ แต่คุณจำภาพใหญ่ได้นะ ที่พี่วัวกับน้องหมีอ่ะ อ่า นะครับ จำภาพนั้นไว้นะ ว่า หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า หลังจากนี้อ่ะ มันจะเป็นราคาสูงสุดหรือเปล่า ถูกไหมนะครับ ใครจะไปรู้ได้ ถูกไหมอ่ะ ต่อไปแผนจบไปแล้วนะ สรุปแผนอีกรอบครับ แนวรับ หกสิบสองจุดห้า แนวรับ หกสิบจุดเจ็ดห้า แนวรับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แนวรับ ห้าสิบห้าจุดสองห้า แนวรับหลังพิงฝาคือ ห้าสิบสองจุดสองห้า คุณอย่าลืมว่าจุดที่น่ากลัวคืออะไร ถ้าหุ้นมันอยู่เลข หกสิบ ดีๆ แล้วมันไหลลง ไหลลง มันเห็น ห้าสิบเก้า เมื่อไหร่ คุณจะเห็นแรงเทขายผิดปกติทันที คือมันเป็นจิตวิทยาคนครับ คือถ้ามันอยู่ หกสิบ กว่า หกสิบ กว่า มันจะแลดูดีนะ แต่ถ้ามันหล่นมาเลขห้าเนี่ย มันหล่นมาเลขห้าเนี่ย มันจะเหมือนแบบเฮ้ย แรงมันถอยคือแรงขายมันมาแล้ว ทุกคนจะเท สายเก็งกำไรจะเททันที จะมีเท่าไหร่เทหมด ถูกไหม นะครับ อ่า มันต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ อย่ามาปล่อยให้ถึง ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบสองจุดสองห้า นะ นะครับ มันจะเป็นการไหลลงที่รุนแรง แล้วคุณจะตั้งรับไม่ทัน และใจคุณจะมโนด้วยว่า เดี๋ยวก็เด้ง เด้งลงอะเด็ก ถูกไหม เออ ระวังนะครับ ระวังนะ จบแผนไปแล้วนะครับ ดูระยะย่อหน่อยไหม อ่า ครับ KCE ถ้าหลุด หกสิบจุดแปดเก้า มองเป็นย่อนะ นี่นี่ แต่ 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 ถ้าหลุด สี่หก เนี่ย ขาลงเต็มสูบเลยนะ อืม KCE นะ นะครับ ประมาณนี้นะ ระวังนะ อย่าให้ ถ้ามันมีแท่งอย่างนี้อีกอันระวังนะ นี่นะ เนี่ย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 เห็นแท่งนี้ไหมเห็นสองแท่งแบบนี้ไหมสองแท่งแดงระวังนะระวัง ระวังจะไปเกิดแถวนี้ ที่เราจะตามไม่ทันนะเนี่ยสองแท่งแดงแบบนี้ครับ ถ้าเกิดมันยาวกว่านี้มันแบบยาวลงมาอย่างนี้นะอันตรายนะครับมันจะทิ้งตัวได้ไวทิ้งตัวได้ไวเพราะมันสูงละตอนนี้มันสูงละ นะครับ ตัวนี้แตกพากันนะเมื่อก่อนที่ผมเข้าตลาด KCE เป็นร้อยนะ บอกก่อน KCE เป็นร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่า day เนี่ยมันหดเห็นไหมไม่เห็นนะ มันไม่เห็นฝั่งนู้นไงมันไกลมันไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะตีเส้นเทนขาขึ้นฝั่งโลก่อน อ่า ปึ๊บ โอ้เส้นเดียวไม่พอครับเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งนะ อีกเส้นหนึ่ง อ่าไม่พอเว้ย ไม่พอไม่พอ นี่ อ่ะประมาณนี้ครับขยาย เส้นเทนขาขึ้นฝั่งโลบอกว่า เหมือนกันนะครับหลุดหกสิบก็แลดู ย่อเนี่ยเนี่ยหลุดหกสิบก็แลดูย่อนะ step สองของเขาจะเป็นหลุด ห้าสิบห้าอ่าห้าสิบห้านะ step สามเนี่ยโอ้โห หลุดสี่หกเหมือนกันเลยนะครับนะครับลงกันยับนะงานนี้ระวังนะครับระวังนะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง อ่า นี่ อ่ะนะครับ อ่าดูมันดีกว่า มันจะได้ห่างหน่อย ไม่รู้ว่าตรง หกสิบห้า จุดเจ็ดห้า เนี่ย มันจะเป็น ราคาสูงสุดหรือเปล่า และหลังจากนี้ มันจะเปลี่ยนเทรน ย่อหรือเปล่าหรือมันจะขึ้นต่ออ่านะครับ คุณดูไปแล้วกัน แต่กราฟในอดีตเนี่ยเขาบอกไว้ครับ นี่ อดีตคือประสบการณ์ครับ อนาคตมันก็มันก็พอดูได้นะสำหรับกราฟนะสำหรับกราฟ คุณต้องระวังตรงนี้ด้วยนะระวังตรงนี้ด้วยนะนะครับ กระโดดเข้าที่สูงถามว่าเทรดได้ไหมได้ครับแต่มันเป็นเก็งกำไรมันไม่ใช่จุดสะสม อ่านะครับ และตอน KCE สิบเอ็ดบาทเก้า คุณไปอยู่ตรงไหนของคุณไปอยู่มุมไหนของตลาด ถูกไหม นะครับอืมคุณต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคุณต้องคิดจุดคุ้มทุนด้วยนะครับ คุณจะใช้การเทรดกับหุ้น คุณต้องมีแนวคิดว่าซื้อถูกขายแพงถูกไหม ไม่ซื้อแพงขายถูกนะครับ มันก็เจ๊งดิถูกป่ะ เออ ต้องคิดแนวนี้ด้วย KCE ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ